聞きましょうเดี๋ยวเรามาถามทางกันนะคะ ว่า convenience store หรือว่า コンビニในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ今コンビニはどこにありますかコンビニはどこにありますかコンビニはビルの前にあります。コンビニはビルの前にあります。違うよ。เธอพูดผิดแล้ว ต้องพูดแบบนี้ต่างหาก ビルの前にコンビニがありますก็เหมือนกันนะちょっと違いますไม่เหมือนต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะコンビニはเอาใหม่ที่หน้ามันコンビニはビルの前にありますกับビルの前にコンビニがありますแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวลีอธิบายให้ฟังนะคะ ฟังเนี่ยเวลามีคนถามเนี่ยสมมติคนถามว่าコンビニはどこにありますかコンビニはどこにありますかแน่นอนค่ะลีเคยบอกไปในคลิปก่อนว่า ถ้าเวลาเขาถามว่าどこにありますかให้เราตอบว่าจุดๆๆにありますนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นあそこにありますหรือว่าเมื่อกี้ประโยคตัวอย่างあそこにありますนะคะ ก็คือจะบอกว่าコンビニはあそこにありますก็คือร้านสะดวกซื้อน่ะอยู่ตรงโน้นนะคะ หรือว่าコンビニはビルの前にありますร้านสะดวกซื้ออยู่ข้างหน้าตึกนั้นนะคะนี้เนี่ยมันจะมีอีกรูปประโยคนึงที่เป็นการบอกที่ตั้งของสถานที่เช่นเดียวกันค่ะแต่ประโยคนี้น่ะ เน้นเรื่องของการมีอยู่ของสิ่งของนะคะสำหรับรูปประโยคนี้ก็คือจุดจุดจุดがありますจุดจุดจุดがありますがありますแปลว่ามีจุดจุดจุดนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างเช่นประโยคเช่น本があります本がありますก็คือมีหนังสือนะคะコンビニがありますコンビニがありますก็คือมีร้านสะดวกซื้อ นะคะ ทีนี้ ที่บอกว่ามีร้านสะดวกซื้อเนี่ยและร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงไหนนะคะ เราก็เอามารวมกันโดยใช้คำเชื่อมคำช่วยคือนี้ค่ะคำช่วยนี้จะเป็นการบอกว่าอะไรอยู่ที่สถานที่ไหนนะคะ ถ้าใช้คำช่วยนี้ก็คือเป็นการข้างหน้านี้จะเป็นการบอกสถานที่ค่ะ อย่างเช่นในประโยคนี้นะคะビルの前にコンビニがありますビルの前にコンビニがありますก็คือหน้าตึกมีร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะ เทียบ 2 ประโยคนี้コンビニはビルの前にありますก็คือร้านสะดวกซื้อ อยู่ข้างหน้าตึกนะคะหมายใกล้เคียงกันค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้コンビニはวะใช้บอกหัวเรื่องใช่ไหมคะวะใช้บอกหัวเรื่องเพราะฉะนั้นการใช้วะコンビニはเนี่ยเป็นการจะเน้นบอกว่าคอมบินีนั้นอยู่ตรงไหนนั่นเองค่ะส่วนคำว่างะอาริมัสคอมบินีงะอาริมัสโดยใช้สถานที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้องการเหมือนคล้ายๆจะบอกว่าตรงข้างหน้าตึกเนี่ยมีคอมบินีนะมีร้านสะดวกซื้อนะแต่ความจริงประโยคมันใกล้เคียงกันมากค่ะใช้แทนกันได้นะคะ ลองฝึกพูดดูนะคะแล้วเจอกันค่ะจ้าเน